ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว อย่าเชื่อบัญชีปลอม ปปง.ร่วมกับตำรวจไซเบอร์ เปิดบัญชี TikTok Cyber Help Online ให้ลงทะเบียนรับเงินคืน ข่าวสารแพร่ไวต้องเช็คให้ดีก่อน อย่างในกรณีนี้ที่ได้อ้างว่า ให้ผู้เสียหายลงทะเบียนขอรับเงินคืนจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้ทางบัญชี TikTok ชื่อ Cyber Help Online นั้นไม่เป็นความจริง บัญชีดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักงานปปง.แต่อย่างใด และสำนักงานปปง.ไม่มีนโยบายเปิดให้ลงทะเบียนขอรับเงินคืนผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น การยื่นคำร้องมีเพียง สาม ช่องทางคือ หนึ่ง ยื่นด้วยตนเองณสำนักงานปปง.หรือสถานที่อื่นที่พนักงานเจ้าหน้าที่กำหนด สอง ยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียน สาม ยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่สำนักงานปปง.กำหนดจะมีการระบุไว้ในประกาศ เผลอหลงเชื่อเพียงนิดชีวิตอาจพัง ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน